สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องเลาะเบิงบรรยากาศนะครับหน้าคอกหน้าฟาร์มย่ำมือแรงครับพี่น้องเป็นอีกหนึ่ง EP ครับพี่น้องกลับมาเยี่ยมอยู่นะครับน้องจูดที่ MB Farm ครับพี่น้องอยู่อำเภอวาปีปทุมจังหวัด มหาสารคามครับพี่น้องมื้อนี้มีแม่ลูกงามๆนะครับสำหรับผู้กำลังหางัวไปเลี้ยงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มที่มีของดีให้พี่ให้น้องเฮาได้ รับชมผู้กำลังหางัวไปเลี้ยงกับพ่อได้พิจารณาเบิ่งนะครับกำลังเลือกเบิ่งอยู่แต่ว่าได้ถูกใจสำหรับมื้อนี้ก็ ติดตามเรื่องราวในคลิปนะครับผมสำหรับผู้เลี้ยงงัวอยากเห็นงัวงามๆนะครับพ่อได้เป็นแนวทางต่อยอดไปว่าอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับที่เพิ่นเลี้ยงเพิ่นแบ่งกันอยู่ในเกรดใดราคาเป็นจังใดมื้อนี้เดี๋ยวไปทักทายกับน้องชุดเจ้าน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชุด
อ่ะ
MB Farm ครับผม
MB Farm บ้านใดก็ครับ
ครับผม บ้านเก้าน้อยครับอำเภอว่าปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับผม เบอร์ติดต่อกะ
ครับผม
064 653
064 653
5175
5175 ได้ครับพี่น้องนะครับ
ครับ ID ไลน์กะ 091
091
492
492
8925 ครับผม
8925 นะครับเนาะ
ครับ ครับ Facebook กะพัทระโยธิน
นะครับผม
MB เป็นภาษาอังกฤษครับผม
พัทรโยธิน MB นะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับพี่น้องเดี๋ยวขึ้นให้
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับผมมื้อนี้ก็ มีให้พี่ให้น้องเขาได้รับชมหลายตัวนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับเป็นทั้งแบบแม่ลูกมี2โคมแบบซื้อ2ได้3ก็มีครับพี่น้องหรือแม่สาวหัวโลนงามครับพี่น้องนะครับผมสำหรับผู้สนใจสาวหัวโลนทองเนาะครับเนาะ
ครับผมทองครับ
นะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งแม่ที่เรียกกันครับพี่น้องนะครับผมผู้เขามารับชมคลิปมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับพี่น้องก็ติดตามกันโดยตลอดเปิดราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับมาเบิ้งง่วงงามๆให้พี่น้องเฮาผู้ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะครับเดี๋ยวพาเบิ้งรอบๆตัวก่อนจักหน่อยครับพี่น้องนะครับ เอาแม่ที่แรกนะครับเดี๋ยวให้น้องชูว่าสู่ฟังนะครับแม่ที่แรกบาทที่นี่รายละเอียดของแม่นี่
ครับ แม่นี่เป็นลูกสองในท้องครับผมสูง
ลูกที่ 2ในท้อง
155ครับ
สูง 155 นะครับ
ครับท้องเคฟ68ครับผม
ท้องกาเลต KF68 ได้พี่น้องเอาทับเรียบร้อยตรวจอัลตราซาวด์ไปครับ
ครับผมรับประกันท้องครับผมรับประกันท้องรับประกันตำหนิครับ
รับประกันท้องผสม 20 เมษายน65ได้พี่น้องใบหลอดมีครบ นะครับกาเลต KF68 นะครับงัวเครื่องอมดำแดงนะครับผม นี่ครับพี่น้องนะครับ เครื่องอมดำแดงสีดีนะครับบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
ครับผม
แม่นี่ประกันส่วนสูงให้100เท่าไดก็ครับ
155ครับผม
155นะครับผม
ครับ เชื่อง
ในท้องจักเดือนก็ครับ
ในท้องประมาณ4 เดือน 3-4 เดือนครับ
3 ถึง 4 เดือนครับพี่น้องนะครับ
ครับผม
เอาให้เบื้องหน้าตรงเป็นลูกกระทบนะครับพี่น้องนะครับออกกระทบหูปลายหูเพียงขอบปากพอดีนะครับแต่ว่าได้โครงสร้างกระดูกใหญ่สูงนะครับ บ่มีตำหนิจักมองครับพี่น้องแม่นี่นะครับเราติดทองพร้อมเอาไปเลี้ยงรุ่นเบื้องลูกกันเลยนะครับผมหลายไปไหนครับน้องชูดเปิดไว้
ตัวนี้เปิดไว้79,000ครับ
70,000กับอีก 9,000ราคาห้องต่อรองได้ครับพี่น้อง
ครับผมต่อรองได้ครับ
นะครับมีรถส่งหอดหนาคอกเด้อครับพี่น้องบ่ต้องกังวลเรื่องการขนส่ง
ครับผม ครับผม
นะครับตัวทองเพิ่นก็ตรวจอัลตราซาวด์ให้เรียบร้อยผู้บ่แน่ใจติดต่อทางไลน์มาเอาคลิปก็ได้เนาะคลิปตรวจท้อง
ครับ แม่นครับ หรือมาเบิ่งอยู่นี่ก็ตรวจให้เบิ่งอยู่นี่เลยก็ได้ครับ
มาเบิ่งอยู่นี่น้องชุดตรวจให้เพราะอีหยังเพราะว่าน้องชุดนะครับผมเจ้าของฟาร์มเพิ่นมีเครื่องตรวจท้องครับพี่น้อง
ครับผมตรวจให้เบิ่งได้เลยครับ
นะครับผู้ใดอยากใช้บริการตรวจท้องก็ทักมาทางนะครับน้องชุดได้เด้อครับพี่น้องอยู่ในเขตบอระบือว่าปีเนาะ
ครับผม
นะครับเอาแถวนี้แหละครับหน้าเชือกย่างศรีสุราติดต่อมาในเขต
ครับ
สารคามนะครับผมผู้อยากจะตรวจท้องนะครับก็น้องเพิ่นก็มีเครื่องตรวจซึ่งเจ้าของฟาร์มตรวจเองไม่ต้องห่วงครับพี่น้องนะครับอยากตรวจมือใดก่อนส่งก่อนหยังตรวจหรือมาหอดคอกให้เพื่อนตรวจให้เบิ่งชัดเจนจังคุยตกลงกันก็ได้น้องๆเนาะ
ครับผม
เอาอันนี้คือมาตรฐานของ MB Farm ครับพี่น้อง นะครับเอาแบบชัวร์ๆก็ซื้อเครื่องตรวจท้องมาตรวจให้เบิ่งนี่ละนะครับเอาต่อไปเป็น
ครับผม แม่ลูกเลยครับซื้อสองได้สาม
แม่ลูกเลยเนาะครับเนาะ เอาแบบซื้อ2ได้3หัวโลนธรรมชาตินะครับแม่นี่
ครับผม
ลูกสาวพอไดล่ะครับนี่คือโบดงามดีแท้
ลูกสาว31ครับ
KF31 นะครับพี่น้องประมาณจะเดือนแล้วครับอายุ
ครับผม ตัวนี้ประมาณ7 เดือนครับผม
ประมาณ7เดือนครับพี่น้องเอาตัวนี้ประมาณ7เดือน
ครับผม แม่ท้องอันดามันแยกเพศเลยครับ
แม่ท้องกับอันดามันแยกเพศด้วยครับพี่น้องอันดามันแยกเพศเป็นพ่อพันธุ์ของโชคดุลมิตรฟาร์มนะครับ
ครับผม ครับผม
อันดามันนะครับ DB 1/201นะครับเป็นพ่อพันธุ์ของโชคดุลมิตรฟาร์มนะครับเจ้า
ครับ
DB ง้วนอกน้ำเข่านะครับแม่เพิ่นติดท้องแม่ตัวท้องไปครับ
ตัวท้องนะครับผมรับประกันท้อง
เอารับประกันท้องให้ด้วยครับพี่น้องนะครับให้เบิ้งรอบตัวจักหน่อยนะครับ ลูกสาวเป็นลูกของ KF31 มีใบมีหลอดครบด้วยพี่น้องลูกสาวเป็นลูก KF31 แม่สูงอยู่เท่าไหร่ก็ครับ
แม่สูง153ครับผม
153นะครับพี่น้องแม่เพิ่นประกันส่วนสูงให้153ลูกที่2ในท้องนี่เนาะ
แม่นครับผม
2ในท้องด้วยครับพี่น้อง
ลูกสองในท้อง
เอาซื้อ2ได้3แม่รับประกันท้องให้ลูกสาว
ครับ
KF31 งามๆ
ครับ
เปิดหลายมันได้ครับน้อง
119,000ครับ
110,000กับอีก 9,000 บาทครับพี่น้องราคาห้องต่อรองได้พี่น้องเบิ้งผัวหางนะครับแม่ชีดแม่ก็งามดีชีดลูกก็งามดีครับพี่น้องแดงเข้มบดทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับพี่น้องแม่นี่นะครับลูกเป็นลูกที่2ในท้องนะครับบ่มีตำหนิจักหม่องครับพี่น้อง นะครับก็มีลูกสาวมีห้อยเป็นแลนของน้ำบักจับครับพี่น้องบ่แม่นล่ำปีเด้อครับพี่น้องเป็นแผลจากการ
ครับ
นะครับน้ำบักจับขูดผิวซื้อนะครับผม
ขนหุ่มเบิดแล้วครับ
ขนหุ่มหมดเรียบร้อย119,000เนาะ
19,000ครับผม
ต่อรองได้ครับพี่น้องคู่นี้
ครับ
สนใจทักมาเลยนะครับผมเบอร์โทรที่อยู่ผมคืนให้นะครับบ่ต้องกังวลนะครับได้ของดีจาก MB Farm ไปเลี้ยงแน่นอนครับพี่น้อง ต่อไปเป็นแม่สาวหัวโล้นนะครับผมท้องนะครับลูกสาวพอไดครับนี่แม่นี่
ตัวนี้ลูก CY096 ครับ
ลูกสาว CY096
096 ครับผมท้องกับ KF31
เคยมีลูกมาไปแม่นี่
ลูกแรกครับผมในท้องเลยแม่นครับแม่สาวท้องแรกเลยครับ
เป็นแม่สาวนะครับเนาะ นะครับผม ลูก CY096 ด้วยครับพี่น้องนะครับใบหลอดมีครบอันนี้คือใบประวัตินะครับจด F ไปตัวนี้
บ่ครับบ้านจดเลยครับ
เอานะครับเอาไปตีแม่นี่เป็น F1 ก็ได้ครับพี่น้องนะครับเอาไปจด F1 ลูกในท้องตอนนี้เพิ่นทับเรียบร้อยกับ KF31 นะพี่น้องนะครับกัมโบ KF31 ของ TJ9 Farm งัวนอกครับพี่น้องเจ้า KF31 ให้ลูกที่เด็ดครับพี่น้องนะครับกระดูกเนื้อหนังแข้งขา ใหญ่ดีนะครับลูกสาว CY096 ติดทองกับ KF31 นะครับ
ครับ
จักเดือนแล้วน้องชุดตรวจท้อง
นาทีเขา6 เดือนแล้ว
ผสมเดือนกุมภา 65เด้อพี่น้อง
ครับ
อันนี้รับประกันตรวจมีคลิปนะเศร้าให้เรียบร้อย
ครับรับประกันท้องรับประกันตำหนิครับตัวนี้สูง153ครับ
สูง153เด้อครับพี่น้องแม่นี่ เอาให้เบิ้ง แข้งขาเบิ้งรอบตัวจักหน่อยโบดดีครับพี่น้องตัวนี้บ่มีตำหนิจักหม่องครับพี่น้องแม่นี่
ครับ ใหญ่ครับใหญ่
ใหญ่หนาลึกครับพี่น้องกระดูกใหญ่โค้งสร้างนะครับเบิ้งไข่ยืนยกเชิดงามนะครับผม
หูสันครับตัวนี้
นี่ครับหูสั่นเป็นลูกผสมบรามันเนาะครับเนาะบ่ได้ออกกระทบเด้อพี่น้องให้เบิ้งหูนะครับผม
ครับผม ครับ
หูสั่นเด้อครับพี่น้อง หลายไปได้ครับน้องชุดเปิดไว้ตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้149,000ครับ
140,000กับอีก 9,000 ราคาห้องต่อรองได้ครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
แม่นี่มาเอางัวทองไปเลี้ยงครับพี่น้องเราเป็นสาวทองแรก ลูกสาวCY096ครับพี่น้อง นะครับถือว่าเป็นพันธุกรรมนะครับหลายท่านอยากจะได้นะครับแต่บางคนได้ไปแล้วสว่าสิได้ผสมกระโดนขันเอางัวน้อยเอาแม่สาวติดทองนี่แหละพี่น้องนะครับกระทองกับพอในวงการที่กำลังมาแรงคือเจ้า31ตัวนี้ให้ลูก
ครับ
เด็ดแห้งครับพี่น้อง31นะครับหลายท่านกับผสมไว้เห็นผลงานแล้วนะครับ ฝากมาเอาไปลุ้นครับพี่น้องโทรมาก่อนได้ก่อนนะพี่น้องแม่นี่นะครับเบิ้งคลิปแล้วตัดสินใจโดนอาจจะมีคนเอาไปก่อนนะครับผมฝากไว้นะครับแม่นี่ผมว่าผู้อยากเอาไปตี
ครับ
F สตาร์ท F1 นี่งามเลยเนาะได้เลย
งามครับ
ลูก F2 ครับไปต่อพันธุกรรมได้
ครับผม
หางมีพี่น้อง เงาหางใหญ่นะครับอันหางแง่ครับพี่น้องคอขา นะครับแม่นี่เด่นคอขาก็ดีนะพี่น้องแม่นี่นะครับคอขาตั้งดีนะครับ ชีดกระชับ เส้นหลังตรงหนาลึก เอาราคาอีกรอบนึงได้ไปยังน้องห้าพี่น้องเขาฟังมาท่านบางหันหลายไปไหนก็ครับ
ครับ 149,000ครับ
140,000กับอีก 9,000 บาทครับพี่น้องนะครับเอาคู่สุดท้ายครับพี่น้องแม่ลูกยืนงามๆครับพี่น้อง
ครับผม
ลูกแม่นี่บ่แดงแต่แขวพี่น้องสีแดงเข้มๆเลย
ครับ
เอาลูกข้อใดบัดนี้
ลูกพริกแดงครับผม
พริกแดง SK 581เนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับพริกแดง SK 581ลูกพันเห็ดเขาได้พี่น้องยังขุดเขาได้อยู่น้องเพิ่นว่า
ครับ ครับมีเอฟเลยครับผม
ผู้ใดแดงน้องเราไปเลี้ยงนะครับผมน้องชุดว่าเดี๋ยวเห็ดเขาให้ก้อนทรงเลย
ครับผม
นะครับเห็ดเขาลูกให้ก้อนส้มหรือไผบ่อยากเห็ดก็จังบอกเพิ่นเอา
ครับ
นะครับลูกที่ใดครับอยู่น้ำแม่
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกนะครับเอาแม่หัวโล้นเด้อพี่น้องลูกตัวแรกเลย
ลูกแรก
ลูกพริกแดง SK 581แม่สูงอยู่100เท่าไรก็ครับ
150ครับ
แม่สูง150ทับอีกไปครับแม่
แม่ผสมออกฟอร์ดได้11 มื้อแล้วครับ
ลูกสาวพริกแดงนะพี่น้องมีใบมีหลอดครบนะครับแม่ทับกับออกฟอร์ดโลโจนะครับ604/4ง่วนนอกของโชคนิมิตฟาร์ม
ครับ
นะครับเป็นพอพันธุ์นำเขามาจากเมืองนอกราคา6 ล้านกว่าบาทครับพี่น้องเจ้าออกฟอร์ดผสมเรียบร้อยนะครับทำวันที่31กค
แม่นครับแม่นครับ
นะครับผม 31กรกฎานะครับผมมือทับเพิ่น นะครับเอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องอาจจะซื้อ2ได้3คู่นี่
ครับ
หลายไปไหนครับน้องชุด
149,000ครับ
140,000กับอีก9,000นะครับอันนี้ลูก นะครับพริกแดง SK 581นะครับโบดนะครับสีดี
อนาคตดีเลยครับลูก
ครับพี่น้องท้ายก็กว้างหนาดีครับพี่น้อง งามๆครับพี่น้องคู่นี้ พอเอาไปเลี้ยงนะครับ เอาย้ำราคาอีกรอบนึงนะครับคู่แม่ลูกคู่นี้งามๆนะครับสีดีๆยังสิ
ครับ
หลายไปเลยครับ
149,000ครับต่อรองได้
149,000ต่อรองได้อีกหลายด้วยครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจ
ครับผม ครับ
นะครับต่อรองได้อีกหลายคู่นี้เอาแม่ลูกไปเลี้ยงกะคุ้มครับพี่น้องจังน้อยก็ได้น้องแล้วนะครับเอื้อยก็ใหญ่เป็นสาว
ครับ ครับ
คันแม่ติดท้องอีกนะครับพี่น้องว่าอยากขายเอาเงินขึ้นสิขายน้องในท้องก็ได้ครับพี่น้อง
ครับตัวนี้ใหญ่ขึ้นมากกับชินาชีเกินครึ่งแล้วครับ
โอ้ครับพี่น้องนะครับ อันนี้ใหญ่เป็นสาวก็ที่เฉียดแสนพูนละนะครับผม
ครับ
นะครับสีจัดๆนะครับคู่สุดท้าย โอ้ยมักแล้วครับพี่น้องนะแต่ละคู่ของเพิ่นนะครับมีแต่ตัวงามนะครับของดีที่ MB Farm มื้อนี้พามาเยี่ยมมาชม
ครับผม
มื้อนี้ก็ขอบคุณน้องชุดได้หลายนะครับผมคันพี่น้องเขาสนใจที่อยู่ขอกฟาร์มอีกรอบนึงนะครับผม
ครับที่อยู่บ้านเก้าน้อยครับผม
บ้านเก้าน้อย
ครับตำบลแค้น
ตำบลแค้น
อำเภอว่าปีปทุมครับ
จังหวัด
จังหวัดมหาสารคามครับผม
ครับผมติดต่อทางไลน์ทางเบอร์โทรจังไดก็ครับผม
ครับเบอร์โทรกับ 064 653
064 653
5175ครับ
5175ด้วยครับพี่น้อง
ครับ ID ไลน์กับ091
091
492
492
8925ครับผม
8925ครับพี่น้องผมขึ้นรายละเอียดไหนจังไดกะนะครับของดีมีคุณภาพกับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเพราะว่าผู้มาเป็นสื่อกลางก็ได้เป็นกำลังใจพามาเบิ่งเรื่อยๆผู้กำลังหาก็ตัดสินใจอยู่ตอนนี้ก็ยังลงกับคอกกับฟาร์มใดบ่ได้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งฟาร์ม
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
ที่มีของดีที่รับประกันคุณภาพให้หลายท่านก็เป็นห่วงนะครับว่าซื้อน้ำคอกใดจังสีเสื้อถือได้เพิ่นสิบ่ต้มบ่ตัวนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกที่ผมบาวาที่ก็การันตีให้เลยครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
นะครับของดีที่ฟาร์มนี้มีให้แน่นอนไผบ่แน่ใจตัวท้องซ้ำอีกก็ได้เครื่องตัวท้องก็อยู่ข้างคอกเลย
ครับ ครับ
แต่ของฟาร์มเพิ่นมีนะครับผมเอานะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณน้องชุดได้หลายนะครับผมก่อนสิปิดคลิปเห็นสาวน้อยแลนออกมานะครับผมอันนี้คืองัวประกวดเพิ่นครับพี่น้องที่ MB Farm เพิ่นเห็นงัวประกวดลูกสาวพ่อได้ครับตัวนี้
ลูกสาว SG ตองหนึ่งครับ
ลูกสาว SG ตองหนึ่งครับพี่น้องตัวนี้เป็นเลือดร้อยนี่เนาะ
แม่นครับผม
ตัวนี้เป็นเลือดร้อยลูกสาว SG ตองหนึ่งนะครับ เอาบ้าลูกข้าวเหนียวเพิ่นโชว์แล้วนะครับนี่ครับแบรนด์ MB ตองหนึ่งครับพี่น้องนี่ครับเป็นซื้อแบรนด์ของเพิ่นเลย นะครับน้องหยังก็ครับ
น้องบราวนี่ครับ
น้องบราวนี่ครับประวัติเพิ่นได้รางวัลจากสนามใดมาเนี่ยนี่
ก็ได้ที่ซีอยู่สุพรรณบุรีครับ
ได้ที่ซีอยู่งานสุพรรณบุรีด้วยครับพี่น้อง
ครับครับ อันดับหาอยู่ห้วยแถลงครับผม
อันรับหาอยู่ห้วยแถลงนะครับผมจักเดือนแล้วอายุเพิ่น
ครับผม ตัวนี้อยู่ประมาณ13 เดือนครับ
13 เดือนแม่เพิ่นเป็นสายใดครับ
แม่เพื่อนเป็นลูกบอลสันครับผม
แม่เป็นลูกบีบีบอนสันเนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับตัวเพิ่นเองเป็นลูก SG ตองหนึ่งครับพี่น้อง
ครับผม
ว่าพี่น้องนี่แหละงัวเกรดประกวด เพิ่นมีงัวเพิ่นก็เลี้ยงเกรดประกวดน้ำแหละครับพี่น้องนะครับเอามักว่าบ้านลูกข้าวเหนียวเอาไปไว้คอกน้ำเลยนั่น เป็นความฝันของทุกคนครับพี่น้องเลี้ยงงัวก็อยากมีงัวไปถาลงสนามประกวดพ่อได้ไปมวนน้ำเพิ่นนะครับ ครับพี่น้อง นะครับตะวันซ่อนครับพี่น้องนะครับเลี้ยงพัฒนาให้ได้คือเพิ่นตัวงัวประกวดเพิ่นก็มีงัวแบ่งให้พี่น้องเฮาก็มีสำหรับมื้อนี้ก็ เอานะครับเบิ่งของงามนะครับมาเอาของดีน้ำเพิ่นไปเลี้ยงนะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณน้องชุดได้หลายนะครับจากล่าพี่น้องไปซ้ำนี่นะครับผมมีโอกาสเดี๋ยวมาเยี่ยมมาชมอีกสนใจก็ทักทายน้องมาได้มาเยี่ยมมาชมหรือโทรมาปรึกษาบ่ซื้อบ่ขายเพิ่นก็โทรมาปรึกษาได้นะครับเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดคอกเฮ็ดฟาร์มสำหรับมือใหม่ผมก็แนะนำนะครับถามจากผู้รู้ผู้เลี้ยงก่อนผู้เฮ็ดก่อนก็สิดีที่สุดนะครับผม
ครับ ครับ ครับ
เอาความจริงใจว่ากันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องจุฬาจากราชครับผมสวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับ
บ